ผัดน้ำปลาสูตรของมิสเตอร์ฮอตเซีย
ฮ่า
จะลองดูจะเฮียนทำอันอาหารไทยลองเบิ่ง
นี่ครับ
แซ่บบ่แซ่บก็ค่อยซีมนำกันเด้อเบิ่งนึงเด้อ สูตรฮอตเซีย ลองเบิ่ง
ใส่กระเทียมลงไปฮะ
ตอนนี้ไปเฮียนทำอาหารไทยเป็นนำใส่กระเทียม เดี๋ยวผัก ผักอยู่นอกอ่ะ
นี่ผักอยู่นี่
อ๋อ
คนๆให้มันหอมๆอ่ะ
คนนี้มันออกเรื่องนิดนึงปะ
อืมอืม
จำสูตรไปเฮ็ดกันกินเด้อค่อยกะเฮียนเอาแหละนี่ ได้ซีมนำมันฮอตเสียแล้วเห็นว่ามันแซ่บก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งว่าแซ่บคือฮอตเสียเฮ็ดบ่ พอได้ที่แล้วเนาะ
น้ำให้เสด็จเสด็จเลย ทีนี้ตักทีนี้ตักเนี่ย ใส่ไปเลยให้หมดเลย พี่ลุงคลมาแล้วอาบน้ำเตรียมตัวกินข้าว
ไม่ได้อาบ เปลี่ยนเสื้อผ้า อันนี้เดี๋ยวจะไม่อาบแล้วไปไหนอ่ะ โอ้โหกินได้เลย
หอม
หอม
นับหนึ่งถึงสิบแล้วก็กลับด้าน
โอ้แก่เกิน
กับลาบกับลาบเนี่ย
อ๋อกับลาบ
กับลาบเหรอ
กับลาบ
อ้าว
โทรศัพท์ พอไปเข้า
เออหอมทั้งหมด
กลับลาบ
ลาบแซ่บทุกคนเหรอ
จะไปหรือยัง
ครับมาคน
จะไปเต็มห้องละ
โอเค
หลังเราให้ดูละ อืมให้
วิธีของฮอตเสียเพิ่นใส่บ่ฮื้อดอกพึกผักเพิ่นใส่รอบรอบจุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อีกเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ฮื้อโดนผักเด็ดขาด
อีกนิดนึงนิดนึง
เปลี่ยนซ้ายเป็นมือ
เนี่ยให้มันรอบ
เออ
รอบรอบรอบนี้เออชื้อเนี่ยฮะ
เออ มาเฮียนนำกันเด้อ
แล้วก็รอ
ค่อยก็เฮียนมาฮอตเสียเลยแล้วก็ทาเพิ่นนึง
รอให้รอให้มันสุกรอให้นี่ให้ขอบกระทะมันเป็นสีนี้
เนี่ย อ๋อเจ้า
นับหนึ่งถึงสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาผักเช็ดขอบกระทะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอาผักนี่เช็ดเลย
อืมแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยเช็ดแล้วกลับไปกลับมาเนี่ยเช็ดให้หมดตรงนู้นอีกนิดนึง
อ๋ อ
กลับด้านเลยกลับด้านเช็ดเลย เช็ดกลับไปกลับมาเลย ชุบเลย
หอมแล้วหอมหอมหนักเลย
เนี่ยเนี่ยนะแล้วก็เช็ดกลับแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ด
อ่า เช็ด
ให้ทั่วเลยนี่ก็กลับไปกลับมาเลยให้มันปลามันคั่วเลยทีนี้
กาบ แล้วก็เช็ด
อืม เนี่ยมาแป๊บนึง
อ๋ อ
ทีนี้ก็นี่ก็กลับไปกลับมาแล้วเรา
อ๋อ
น้ำปลามันอยู่ทั่วไปแล้วก็ให้มันเข้าเข้าให้มันเข้ากันหมดเลย อ่าแล้วก็เรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาตักใส่ถ้วยแล้วให้เรา
เฮียนเอาเด้อ ฮอตเสียอันนี้ฮอตเสียซ่อนค่อยได้นี่ค่อยกินแล้วติดใจมันแซ่บ
เอาเอาถ้วยมาใส่แล้วให้พี่พี่วาลองชิมเลย วันลงที่ฟิล์ม
เขียนพร้อมกันไปเนอะ
หรือใส่ข้างหลังนี่ข้างหลังใช่ได้ป่ะ นั่นแหละ
เออเอามาแล้วเอาเข้าไปปิดไฟเลยดิ สุกเกินไปแล้วมั้ง
อ่ะพอปิดไฟ
อืม
เฮ้ยเจ๊ เอ้ยยกหม้อเข้าห้องอ่ะ บ้านนั้นนี่มาได้
นั่นแหละเรียบร้อย
อืม
เจ้า
มีที่วางเลย
กะหล่ำผัดน้ำปลา
กระหล่ำปีผัดน้ำปลานี่เขาทำยากนะสูตรก็หากันยากยาก
ทอดไข่ให้เด็กๆเลย
อ่ะเดี๋ยวทำให้
อันนี้กำลังมาฮู้นี่แหละฮู้น้ำผักเสียนี่แหละกินแล้วก็แซ่บ
เจ้า ไม่ยัง
อ่ะลอง
ล้างมือแล้ว
ลองชิมดูหน่อยอ่ะลองชิมดูหน่อย
เข้าห้อง
ก็เลยลืมบลุกนี่นี่
ยกหม้อแกงมาไปไหน
เอามือหยิบก็ได้อ่ะ
ยังฮ้อนอยู่
ร้อนป่ะ
ร้อนโอ้
ไงรสชาติ
อืม
เค็ม
อืมพอดี
พอดีเลยนะสุดยอด
มันหอมน้ำปลาตีแฮมนะ
แล้ว มันมีกลิ่นหวานหน่อยหน่อยไหม
หวาน
ไม่รู้มันหวานมาจากไหนนะ
นั่นแหละน่ะ
เรียบร้อยครับ ครัวลาวสะใจครับมิสเตอร์ฝีมือตัวเอง
แซ่บแท้ๆไหนนี่นะ
กินยั่วยวนเหลือเกิน
เป็นไงบ้าง เค็มไหมหวานหอมเป็นยังไงบ้าง
อืม แซ่บ
อืม
พอดีนะ
อร่อยหอม
แปลกนะมันพอดีได้ยังไงนะ
ก็นั่นแหละ
แล้วก็นี่ลาบปลาดิบลาบปลาดิบนะ
ลาบปลา ดิบ
เค็มไปไหมผมว่าลาบปลาเค็มไปหน่อยหรือเปล่า
กินข้าวก่อนเดี๋ยวนี้เอามาเอาเงินนะ
พอดี
พอดีมันเผ็ดไปหน่อยหนึ่ง
เค็มไปหนึ่งแล้วก็นี่ลาบ
เค้ก
มีซุปผัก
ปลาเนี่ยซุปผัก
ผักกลางทุ่งนา
อืม เอ๊ะลาบปลาคั่วไปไหนแล้ว
อืม
ทั้งที่
อ๋ออยู่ฝั่งโน้นนะครับ
เค้ก จับเงิน
มีแกงหน่อส้มอันนี้
เดี๋ยวผมมิสเตอร์เซียจะชิมนะครับลาบปลาคั่วนะครับ
ข้ามฝั่งเลย เอาอันนั้นมาทางนี้อันนี้มาทางนี้
จะไม่ค่อยมักผักเจ้า
ชิมนะครับว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ ลาบปลาคั่วครับ อืม ผมว่าเค็มไปนิดนึง อาจจะ
ถ้าคั่วแล้วมันเค็มลาบนะ
เหรอ
ถ้าเวลาเขากินดิบมันจะหวานเนื้อปลาหวาน
แต่ก็หอมมากกว่าดีครับเดี๋ยวขอชิม ผัด กระหล่ำปีสูตรของป้าวรนะครับสูตรของมิสเตอร์เซียนั่นแหละผมอ่านมาจากพันทิปนั่นแหละบอกตรง ทำแล้วชอบแล้วก็ผสมกับเมกะเชฟลงไปครับ เหมือนใช่ อร่อยจริงครับ
พอดี อร่อยพอดี
แซ่บ
เยี่ยมจริงครับ
ภัตตาคารจีนอย่างนี้เลย
สุดยอดเลยครับ โอเค